การผันวรรณยุกต์อักษรกลาง อักษรกลางมี 9 ตัว คือ ก จ ด ต ด ต บ ป อ สามารถผันได้ครบ 5 เสียง สามัญ เอก โท ตรี จัตวา สามัญ เอก โท ตรี จัตวา กอากา กอากาไม้เอกก่า กออากาไม้โทก้า กออากาไม้ตรีก๊า กออากาไม้จัตวาก๋า กา ก่า ก้า ก๊า ก๋า จอเอเจ จอเอเจไม้เอกเจ๋ จอเอเจไม้โทเจ้ จอเอเจไม้ตรีเจ๊ จอเอเจไม้จัตวาเจ๋ เจ เจ๋ เจ้ เจ๊ เจ๋ กออากา กออากาไม้เอกก่า กออากาไม้โทก้า กออากาไม้ตรีก๊า กออากาไม้จัตวาก๋า กา ก่า ก้า ก๊า ก๋า จออาจา จออาจาไม้เอกจ่า จออาจาไม้โทจ้า จออาจาไม้ตรีจ๊า จออาจาไม้จัตวาจ๋า จา จ๋า จ้า จ๊า จ๋า ดออาดา ดออาดาไม้เอกด่า ดออาดาไม้โทด้า ดออาดาไม้ตรีด๊า ดออาดาไม้จัตวาด๋า ดา ด่า ด้า ด๊า ด๋า ตออาตา ตออาตาไม้เอกต่า ตออาตาไม้โทต้า ตออาตาไม้ตรีต๊า ตออาตาไม้จัตวาต๋า ตา ต่า ต้า ต๊า ต๋า ตออาตา จออาจาไม้เอกจ่า ดออาดาไม้เอกด่า บออาบา บออาบาไม้เอกบ่า บออาบาไม้โทบ้า บออาบาไม้ตีบ๊า บออาบาไม้จัตวาบ๋า บา บ่า บ้า บ๊า บ๋า ปออาปา ปออาปาไม้เอกป่า ปออาปาไม้โทป้า ปออาปาไม้ตีป๊า ปออาปาไม้จัตวาป๋า ปา ป่า ป้า ป๊า ป๋า ออาอา ออาอาไม้เอกอ่า ออาอาไม้โทอ้า ออาอาไม้ตีอ๊า ออาอาไม้จัตวาอา อา อ่า อ้า อ๊า อา ปออาปา ไม้เอกป่า ออาอาไม้โทอ้า ตออาตา จออาจาไม้จัตวาจ๋า ตาจ๋า ปออาปาไม้โทป้า ดออาดา ป้าดา กออีกี กออีกีไม้เอกกี่ กออีกีไม้โทกี้ กออีตีไม้ตีกี้ กออีกีไม้จัตวากี๋ กี กี่ กี้ กี๋ กี๋ จออีจี จออีจีไม้เอกจี่ จออีจีไม้โทจี้ จออีจีไม้ตีจี๊ จออีตีไม้จัตวาจี๋ จี จี่ จี้ จี๊ จี๋ ดออีดี ดออีดีไม้เอกดี่ ดออีดีไม้โทดี๊ ดออีดีไม้ตีดี้ ดออีดีไม้จัตวาดี๋ ดี ดี่ ดี้ ดี๊ ดี๋ ดออีดี ดออีดีไม้เอกดี่ ดออีดีไม้โทดี้ ดออีดีไม้ตีดี๊ ดออีดีไม้จัตวาดี๋ ดี ดี่ ดี้ ดี๊ ดี๋ ตออีตี ตออีตีไม้เอกตี่ ตออีตีไม้โทตี้ ตออีตีไม้ตีติ๊ ตออีตีไม้จัตวาตี๋ ตี ตี่ ตี้ ติ๊ ตี๋